สนับสนุนโดย ใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น แชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 0923524448 พร จันทพร เนย ภัสวรรณหลังจากปล่อยซิงเกิลใหม่ รับคำขอโทษเป็นเงินสด ก็ไม่วายโดนบูลลี่ทั้งเรื่องเพลง เรื่องหน้าตา งานนี้เราไปฟังความรู้สึกของเจ้าตัวกันค่ะ
เรื่องหน้าตาหนูไม่ค่อยซีเรียสค่ะเพราะว่าหนูก็เป็นได้เท่านี้ค่ะแต่ว่า <laughs> ก็จะมีหลายคำที่แบบเหมือนว่าไม่เพราะเท่าเพลงแรกอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ติดหูเท่าเพลงแรกอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็แบบเหมือนรับฟังเขาว่าเออเพลงเนี้ย มันก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะว่าคนนี้ชอบแบบนี้คนนี้ชอบแบบนี้แต่ว่าเรื่องหน้าตาหนูยอมรับได้อยู่แล้วเพราะว่าหนูอะ หนูก็เข้าใจว่าหนูเป็นคนที่ไม่สวยเนาะก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่คนมองเหมือนกันค่ะ
บางทีเนาะบางคำที่เขาบูลลี่ก็แรงอยู่แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องมีบูลลี่แล้วก็มีคนรักมีคนเกลียดมันเป็นเรื่องธรรมดามากหนูไม่ได้ซีเรียสเลยนะที่หนูไปทำศัลยกรรมแล้วก็มีคนมาทักว่าเฮ้ยไปทำตั้งแต่ยังเด็กจังเลยเนี่ย คือหนูไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าคือยังไงอ่ะก็อยากสวยอ่ะก็แบบ เห็นคนอื่นทำแล้วก็อยากทำบ้างถึงอายุเรามันจะน้อยแต่ว่าหนูก็อยากทำไงแต่หนูก็ไม่ได้ทำเยอะเนาะหนูก็ทำแบบอ่ะพอดีพอดีทำแบบธรรมชาติมันไม่ได้เวอร์เกินไป
เป็นผู้หญิงใครๆก็อยากสวยกันทั้งนั้น เราไม่ควรบูลลี่กัน ควรเสพผลงานและความสามารถของน้องๆกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย